ครับ
วันนี้มาแจ้งความว่าโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเขาหลอกยังไงไหนหนูเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นรูปแบบใหม่ที่เราคาดไม่ถึงเลยคือจริงๆแล้วว่ามันเริ่มจากการที่เราอะไปโพสต์ขายกระเป๋า ในแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็มีคนติดต่อมาแล้วก็ให้เราติดต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วกลายเป็นว่า
ครับ
เขาดึงให้เราไปเข้ากลุ่ม Open Chat
อืม
กลุ่มใหญ่แล้วก็เพื่อคุยกับเหมือนลูกค้าอีกคนหนึ่งที่สนใจจริงๆอะไรเงี้ย ก็คุยไปคุยมากลายเป็นว่าเราต้องไปสมัครลงทะเบียนเพื่อรับรหัส การขายอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่ใช่ใช่มันก็จะเป็น step ขั้นบันได อืม
ต้องเสียเงินค่าสมัครอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอเห็นว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือน
มันเริ่มแรกยังไง
อืมคือเอาจริงๆอ่ะยังไม่ค่อยเข้าใจกระบวนการสักเท่าไหร่คือไม่รู้ว่าจะอธิบายออกมายังไงว่าทำไมถึงต้องโอนเงินเติมเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม อืม
ณตอนนั้นอ่ะคือเหมือนรู้สึกว่า เอ้ยคงไม่หรอกมั้ง
อืม
ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าเหมือนเราก็คุย กับลูกค้าของคนที่ซื้อเขาบอกว่าเขาก็เป็นสมาชิกเหมือนกันไม่มีอะไรหรอกค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบชะล่าใจไปด้วย ก็กลายเป็นว่าเลยเถิดนิดนึงค่ะ
โอนไปก็คือเขาเหมือนกันต้องโอนเงินให้เขาเพื่อจะสมัครเพื่อจะทำอะไรของเขาตามขั้นตอน
ใช
กี่ครั้ง่กี่ครั้งครั้งละเท่าไหร่ยังไงทั้งหมดไปเท่าไหร่เนี่ย
เออ ยังขอไม่ลงรายละเอียด detail ละกันนะคะแต่ว่าก็คร่าวๆเนี่ยหลายหลายครั้งค่ะ
อืม ทั้งหมดเท่าไหร่ครับรวมเป็นเงิน
ก็เยอะค่ะ
ล้านกว่า
ยังไม่ขออนุญาตยังไม่บอกตัวเลขละกันเพราะว่าเดี๋ยวจะจริงๆเดี๋ยวต้องมานัดมาแล้วก็
อืม
ให้การอีกทีหนึ่งด้วยแบบรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆอะไรเงี้ยมาใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ
อืมอืมอืมอันนี้เราก็ดูข่าวมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ดูตลอดดูตลอดเลย
ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวแล้วเจอกับตัวตอนรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ยังช็อกอยู่เลยตอนนี้แม่ยังไม่รู้เลยค่ะ
อืม
ใช่แต่ก็คือเอาเป็นว่าเราเข้าใจคนที่โดนละกันคือเขาไม่ได้หาเหยื่อจากการที่แบบ คนที่ ไม่มีวุฒิภาวะหรือไม่มีความรู้หรือว่าไม่มีข้อมูลจากเรื่องอะไรแบบนี้เยอะอันเนี้ยคือไม่เกี่ยวเลยอันนี้แค่รู้สึกว่าพอมาย้อนอ่านในแชทรู้สึกว่าเขาเล่นกับอารมณ์เล่นแบบ โอ้มันบอกไม่ถูกอ่ะอืม
ก็คือสามารถชักจูงให้เราโอนเงินให้เขาได้
ใช่ค่ะ
รู้สึกไหวตัวตอนไหนว่าเฮ้ยมันชักเยอะแล้วอะไรเงี้ยตอนไหนยังไง เหตุการณ์มันเริ่มแต่กี่โมงของวันนี้ยังไงฮะ
ครึ่งทางจริงๆเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณหัวค่ำค่ะทุ่มทุ่มครึ่งแล้วก็
อืม อืม อืม
เรื่องจบที่3 ทุ่มครึ่งเร็วมาก2 ชั่วโมง
อืม
ค่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะยังคือหมายถึงว่ากระแชท ยังไม่จบนะเขายังมีมาบอกว่าให้โอนอยู่อีก
คือจะเอาให้ได้เรื่อยๆว่างั้นเถอะตัวเราไหวตัวทันก็เลยมาแจ้งความ
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากฝากบอกประชาชนอะไรยังไงไหมกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเราตรงนี้
ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่ามี่อ่ะเพิ่งลงขายกระเป๋าครั้งแรกในชีวิตไม่เคยลงขายอะไรมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าชะล่าใจนิดนึงเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ขายอะเนาะการซื้อขายอะคนที่เป็นลูกค้าอาจจะต้องระวังมากกว่าแต่ ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่ลูกค้าที่ต้องระวังมันทั้งแบบผู้ขายแล้วก็ผู้รับซื้ออะไรเงี้ยมัน จริงๆมันมาทุกรูปแบบจริงๆค่ะโดยที่
อืม
เอาจริงๆคาดไม่ถึง
อืม
คาดไม่ถึงก็คงอยากจะขอเตือนได้แค่ว่าต้องระวังตัวให้มากๆคิดเยอะๆค่ะ
ขนาดระวังอยู่แล้วยังพลาดมาแล้วเนี่ยอืม
ขนาดระวังแล้วก็ดูข่าวเยอะด้วย
อืม
ก็ยังพลาดได้ค่ะ
โอเคแล้วเบื้องต้นตำรวจเขาว่ายังไงไหมก็ต้องมาแต่ต้องมาสอบปากคำ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียน ใช่ค่ะต้องมาให้การเพิ่มเติม
ได้มีการอายัดบัญชีอะไรของ
ใช่ค่ะมีค่ะมีการอายัดบัญชีแล้วก็เดี๋ยวต้องมารวบรวมหลักฐานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในมือถือเดี๋ยวต้องกลับไปจัดการอีกค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เอาหลักฐานมายื่นให้ค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ครับ
รอ